สวัสดีจ้า มื้อนี้จิดาภา in Finland สิพามาเฮ็ดไส้ป่อเปี๊ยะเนาะพี่น้อง เราจะมาผัดไส้ป่อเปี๊ยะกัน อันนี้ก็เป็นผักที่หั่นเตรียมไว้จ้า แล้วก็มีวุ้นเส้น เครื่องปรุงก็สิมีแค่นี้แหละจ้า มีซอสปรุงรสแล้วก็น้ำมันหอย น้ำตาล รสดี ใส่เป็นเนื้อไก่บดจ้ามื้อนี้ แล้วก็มีสามเกลอ ก็สิมีแค่นี้ล่ะจ้า เดี๋ยวเรามาผัดกันจ้า ใส่น้ำมันพืช ผัดกับสามเกลอจ้า ผัดกับสามเกลอ น้ำมัน ผัดสามเกลอให้หอมจ้าทุกคน แล้วเราก็สิเอาไก่ใส่ เนื้อไก่บด ตอนนี้เราก็ผัดสามเกลอไปก่อน แล้วก็เอาไก่ลงจ้าทุกคน เอาไก่ลง เนื้อไก่บด บี้ให้ไก่แตกจ้า ใส่พริกไทยดำก็เลยออกมาเป็นสีดำจ้า เราก็จะเริ่มปรุง ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย รสดี น้ำมันหอย ปรุงแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะเค็ม เพิ่มเติมค่อยเพิ่มได้ ขาดเหลือเพิ่มเติมได้ ขาดเหลือค่อยเพิ่มเอาจ้า คาดว่าน่าจะล้นกระทะ ผัดไก่ให้สุกจ้า ถ้าย้านไก่บ่สุกก็บี้ก่อนจ้า บี้ให้มันแตก พอแล้วจ้า ใส่ผัก ผักหลายเนาะจ้าพี่น้อง กินผักเยอะๆ กินผักเยอะๆ ผัดให้ผักมันยุบก่อนจ้า จั่งค่อยสิเอาวุ้นเส้นใส่ ปอเปี๊ยะผัก ไม่ใช่ปอเปี๊ยะไก่ เน้นผักจ้า เน้นผัก บ่ทันได้ใส่เค็มจ้า เพราะว่าจิดาภาเอาซีอิ๊วขาวซาวกับเส้น ซาวกับวุ้นเส้นจ้า เดี๋ยวใส่วุ้นเส้นแล้ว ก็ค่อยซิมแล้วก็ปรุงเอาเนาะจ้า เดี๋ยวซิมเบิ่ง ขาดเหลือค่อยปรุงเพิ่ม ผัดผักให้มันสลดก่อน แครอทสามหัว แครอทไม่เยอะเท่าไหร่ เหลือวุ้นเส้นอีกจ้าพี่น้องเอ้ย บัดทีนี้ ล้นแน่นอน ล้นกระทะแน่นอนจ้า ทีนี้ก็พระเอกของเรา อันนี้วุ้นเส้นขยำมันซอสนะจ้าพี่น้อง ขยำซอสไว้ ขยำซีอิ๊วขาวไว้ เพื่อให้มันในรสวุ้นเส้นจะได้มีรสชาติจ้า ขยำซีอิ๊วขาว สิได้เข้าน้ำเข้าเนื้อดีจ้า ใช้ส้อมช่วย ล้นแน่นอน กระทะ กระทะน้อยโพดเนาะพี่น้อง ต้องใช้กระทะวัดแล้วแหละ ใหญ่กว่านี้ก็มีจ้า แต่ว่าขี้คร้าน ขี้คร้านค้นออกมา กระทะใหญ่กว่านี้ก็มีจ้า แต่ว่าขี้คร้านรื้อ มันอยู่ในโพด มีใบนี้ก็เอาใบนี้ละจ้า เก็บใส่ให้หมด เสียดาย ปอเปี๊ยะของเรา เน้นผักกับวุ้นเส้น ผักเน้นๆ ผัดไปจนกว่าวุ้นเส้นเราจะสุก ตอนนี้วุ้นเส้นยังดีดอยู่จ้า บ่ทันได้สุก วุ้นเส้นยังไม่นิ่มเท่าไหร่ เสร็จแล้วจ้าทุกคน ผัดไส้ป่อเปี๊ยะเฮาเสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวมาซิมเบิ่งจ้า ว่าจะได้เพิ่มเติมอิหยัง ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง ซิมดู ซิมดู ขาดเหลือเพิ่มเติมได้ ใส่น้ำมันหอยแล้วกัน ผัดไส้ป่อเปี๊ยะแห้งๆ เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง ไส้ป่อเปี๊ยะแห้งๆ ของเรา บ่เป็นน้ำเด้อจ้า แห้งดีอยู่ แห้งดีมาก สวยงามจ้า เอาซิมเบิ่งอีกรอบหนึ่งก็ได้ ชิมดูอีกรอบ แซ่บคือเก่า ตอนนี้ไส้ป่อเปี๊ยะเฮาก็เสร็จแล้วจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ